สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ อ่าร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ เปิดหกโมงเช้าเลยนะครับ ปิดหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับ ก็เปิดตลอดไม่มีวันปิดนะครับ หมายความว่า เทศกาลอะไรพวกนี้คือเปิดตลอดนะครับ ก็ว่างแวะมาได้เลยนะครับ ผมรับ pre-order ญี่ปุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกแบบนะครับ อ่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีดูอัลบั้มให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ดูใน YouTube นะอ่ะก็ลูกค้าไปที่ ไลน์ ได้เลยนะครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อนก็เพิ่มเพื่อนข้างบนนะครับปึ๊บ แล้วก็ค้นหานะครับ เป็น ไอ ดี นะ at at k r o n นะครับ อ่ะชื่อร้านเลยนะครับ at k r o n นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กดค้นหาเลยนะครับ แล้วขึ้นแบบนี้ ลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อนเสร็จกดแชทนะครับ กดแชทก็จะมา อันนี้เป็นแผนที่กดไปกดไปได้เลย เป็นแผนที่ใน Google นะครับ มันจะนำทางมาให้ YouTube Shopee นะครับ ไอ จี Facebook นะครับ แล้วก็ อันนี้คืออันตัวนี้ ตัวนี้คือ ไลน์ละ รูปรองเท้านี่คืออัลบั้ม ปึ๊บ กดได้เลย อ่ากดแบบ กดมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือโค้ดส่วนลดที่ลูกค้าจะได้นะครับ คือใน ไลน์ เนี่ยผมบอกโปรโมชั่นเลยแล้วกัน ใน ไลน์ เนี่ยจะเป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้า อีกหนึ่งต่อ ผมลดสมมติอันนี้นะ ผมลดนะ แจ็คสองพันหกผมลดสามร้อยอันนี้บางเทศกาลนะครับ บางเทศกาลผมก็ไม่ลดนะ อันนี้ลดสามร้อย ลูกค้าซื้อในระบบนี้ ได้ลดอีกร้อยห้าสิบนะครับ จาก จากราคานี้นะ จะได้ลดอีกนี้ จะได้ลดอีกร้อยห้าสิบบาทนะครับ เมื่อซื้อในระบบ ในระบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้คืออัลบั้มแยกนะครับ เลื่อนได้นะครับคำว่าทั้งหมดนะเล็กๆนะ กดได้เลยครับ กดปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้คืออัลบั้มแยกนะครับ สมมติว่าใครจะดูกระเป๋า อ่ะ หมวก ออตาแจ็ค อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นอัลบั้มแยก อ่ะ อันนี้คืออัลบั้มญี่ปุ่นหมดเลย ของญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ อ่า ผมเอาเลือกแจ็คก่อนปุ๊บ นะครับ ก็เลื่อนได้เลยนะครับ เลื่อนได้ เลื่อนได้เลยนะครับ อ่า สมมุติว่า สมมุติว่า อ่า ผมเอานี้ก็ได้ อันแรกนะครับ ไทม์ไลน์ ปุ๊บนะครับ ราคาอยู่ข้างล่างนะ ราคาอยู่นี่นะครับ ก็เลื่อนดูรูปได้นะครับ เฮ้ย รูปไม่ รูปดูไม่ละเอียด ดูไม่ชัดนะครับ จะทักไปขอแอดมิน ไม่ต้องขอครับ <laughs> ไม่ต้องทัก เลื่อนครับ YouTube ครับ กดเลยครับ ปุ๊บ สวัสดีครับรัตกรนะครับ อ่า อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือแล้วก็กดสั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะครับ ตามระบบได้เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ <coughs> อันนี้คือวิธีดูอัลบั้มในญี่ปุ่นนะครับ ส่วนรุ่นอื่นนะครับลดทุกรุ่นเลยนะครับ ก็ผมแนะนำแนะนำซื้อในไลน์นะครับ ลูกค้าจะได้ลดสองต่อนะครับ ผมลดหนึ่งต่อ ไลน์ลดอีกหนึ่งต่อเป็นสองต่อนะครับ ลูกค้าจะได้ประโยชน์ที่สุดแล้วนะครับ อ่ะ ก็ตัวนี้เป็น Made in Japan นะครับ Made in Japan กล่องสีนี้นะครับ กล่องแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นกระดาษแก้วนะ แล้วก็ฝานะครับ แล้วก็ชื่อรุ่น Canvas เอ เอส เจ J คือ Japan High High คือหุ้มข้อนะครับ แล้วก็สีนะครับ แล้วก็ไซส์นะครับ ไซส์ ไซส์เนี่ย ญี่ปุ่นจะดูง่ายเพราะมีสองไซส์นะครับ คือไซส์ ยู เอส สิบจุด สิบ ครึ่ง ยู เอส แล้วก็ ยี่สิบเก้า เซนนะครับ เจ พี เอ็น คือเซนนะครับ บ้านเราไซส์งงนะครับ บอกเลยว่าเวลาลูกค้าสั่งไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลูกค้าบอกแอดมินเลยจะยี่ห้ออะไรก็บอกแอดมินว่าอ่ะสมมติเท้ายาวยี่สิบเก้าเซนบอกแอดมินว่าจะเอารุ่นเนี้ยยี่สิบเก้าเซนจบ แอดมินจะรู้เองว่าลูกค้าใส่ควรใส่เบอร์อะไรนะครับ จะได้ไม่ต้องส่งไปเปลี่ยนนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ผมได้มา คือที่ผมรีวิวนี่คือที่ผมรีวิวนี่คือมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ คือลูกค้าซื้อ pre-order มานะครับ ดำ ดำล้วน เหลืองมัสตาร์ด แล้วก็เขียว แล้วก็ครีมนะครับ ผมได้ประมาณ สี่ห้า สีแล้วนะครับ ลูกค้าลองเลื่อนดูใน ใน ใน YouTube ผมนะ มันมีเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นดำล้วนนะครับ อ่า ญี่ปุ่นจะอนุรักษ์ดั้งเดิมคือ original นะครับ original คือ คือเป็นทุกอย่างเหมือน ทุกอย่างเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็คือง่ายๆเลย คือเป็น เป็นสกรีน ไม่ใช่หนังนะครับ เป็นสกรีนนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเหมือนรุ่นคลาสสิกเหมือนบ้านเรานะครับ อ่ะ แล้วก็ตาไก่นะครับ ตาไก่จะเป็นสีดำ สีดำด้านนะครับ สีดำด้าน จะไม่เงา แล้วก็ตัวผ้าเนี่ย คือ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูแบบนี้มันอาจจะดูไม่ชัดเพราะว่าผมใช้มือถือถ่ายนะครับ มันจะเป็นเส้นๆเลยนะครับ คือเส้นเนี่ยมันจะหนานะครับ คือค่าค่าค่าผ้าแคนวาสเนี่ยเขาจะดีนะครับ คือเป็นผ้าที่ดีนะครับ คุณภาพสูงนะครับ แล้วก็พวกยางเนี่ย พวกวัสดุพวกนี้ จะจะเป็นคุณภาพ จะเป็นคุณภาพดั้งเดิมอ่ะ คือเมื่อก่อนเนี้ย มันแพง มันทนนะครับ อันนี้คือผมพูดตรงๆนะ ใครๆก็ต้องรู้นะครับ สมัยนี้ก็แป๊บเดียว ทำไมงานไทย ทำไมงานเก่าๆมันถึงดี เพราะว่าคุณภาพมันดีเกินราคานะครับ คุณภาพมันดีเกินราคา อย่างตัวเนี้ย คุณภาพมัน มันเหมือนเมื่อก่อน ใช่ไหมครับ มันก็อาจจะ ใส่ได้นานกว่านะครับ ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ก็ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ขอบผ้านะครับ ขอบผ้าเหมือนเดิมนะครับ มีขอบผ้านะครับ พื้นสีดำนะครับ ปกติจะเป็นพื้นสีน้ำตาลใช่ไหม แต่เนี้ยเป็นคือเป็นดำล้วนเลย super black เลยง่ายๆเลย เป็นพื้นดำนะครับ ตัว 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 ตัวพื้นเนี่ยจะปั๊มดีนะครับ สังเกตรูข้างในนะครับ จะเป็นเม็ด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 เลยนะครับ จะเป็นเม็ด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 นะครับ จะคมอ่ะ คือพวกรูๆพวกเนี้ยมันจะคมเห็นชัดเลยว่า ว่ามันโอเค มัน มันคมมากนะครับ อ่า ต่อมานะครับ <coughs> ตรงลิ้นนะครับ ไม่มีป้ายบอกนะครับ Made in Japan จะไม่มีป้ายที่ลิ้นบอกนะครับ เพราะว่า <coughs> มันจะบอกอยู่ข้างในแทนนะครับ อ่า ข้างในนะครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้ นะครับ ข้างในจะตี ข้างในจะตี Made in Japan นะครับ มันจะเป็น Converse อ่า Japan เนี่ย มันจะเป็นสี่เหลี่ยม เห็นไหมลูกค้า แล้วก็เป็นฟอนต์แบบนี้นะครับ ถ้าเป็น All Star ธรรมดาจะไม่มีสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็จะไม่มีดาวนะครับ นี่คือ Japan จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็เป็นผ้า ผ้ากระสอบนะครับ แล้วก็พื้นข้างในจะหนาเลยนะครับ อ่า แล้วก็มีเบอร์บอกข้างนี้นะครับ ว่าเป็น Made in Japan นะครับ อ่า Made in Japan แล้วก็เบอร์รองเท้านะครับ จะมีแค่นี้นะครับ จะมีบอกแค่นี้ว่า Made in Japan คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงพื้นตรงส้นนะครับ ตรงส้นเนี่ย คือมันเป็นดำล้วนลูกค้า มันก็เลยมองไม่เห็นนะครับ แต่ แต่หมายความว่าคือเนี่ยผมมองเห็นนะครับ แต่ลูกค้าอาจจะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูนะครับ ลูกค้าสังเกตเล็กๆนะ ข้างล่างจะเขียน Made in Japan นะครับ อ ดาว สตาร์ อ ดาว สตาร์ Made in Japan นะครับ มันจะเงาเงา นะครับ ตัวนี้เป็นดำล้วนนะครับ แล้วก็ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งสำหรับ Made in Japan นะครับ Made in Japan นะ มันจะทรงเหมือนเป็ดนิดนึง มันจะเหมือนกับ ชาลีชิปปิ้นสมัยก่อนนะนะครับ ใครที่ดูอ่ะ เดินแบบตีนเป็ด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ลักษณะของรองเท้าเนี่ย มันจะไม่เหมือนปกติ นะครับ ลูกค้าสังเกตนะ ปึ๊บ ขึ้นนะครับ ปึ๊บ ขึ้น ถ้าจะเป็นสมัยเนี้ย คือมันขึ้นมาเลย นึกออกไหม คือมันขึ้นมาเลยอย่างนี้เลย นะครับ ตัวนี้มันเลยมันเลยเหมือนว่าตีนเป็ด แล้วก็ขึ้นมา เห็นไหมช่วงเว้า ยาวมาปุ๊บขึ้นเลยนะครับ ปกติจะขึ้นมานี่เลย ขึ้นมาเลย อย่างนี้เลยนะครับ มันเลยทำให้ตีนเป็ดนิดนึง แล้วก็ หัวไม่เชิด หัวเชิดมันก็จะเป็น มันก็จะแบบทำให้อีกอย่างหนึ่งลักษณะ <coughs> คือหัวมันไม่เชิด มันก็เลยทรงมันก็เลยแบบ คือมันเป็น original อ่ะ คือทรงดั้งเดิม พวก ยู เอส ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ข้างหลังนะครับ เหมือนเดิม นะครับ ตั้งตรงนะครับ ตั้งตรงเลยนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวโทษที ไม่ได้ยัดกระดาษนะครับ เห็นไหม ตั้งตรง ถ้าเป็นธรรมดาใช่ไหม มันจะว้าวลงมาอย่างนี้ ว้าวลงมาอย่างนี้ อาจจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เนี่ยจะตั้งตรง ปุ๊บ ขึ้นไป ตัดลงมาแล้วตัดนี้แล้วก็ไปอย่างนี้นะครับ คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ คือคนที่ใส่ U- คนที่ใส่พวก ยู เอส แล้วก็ไม่เจแปนเนี่ย เวลาใส่เดินอะรูปรองเท้าจะมองออก มันจะเฉียงเข้าไปนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ทรงสวยนะครับ ทรงสวย มาพร้อมกับราคาที่แพงนิดนึง ตัวนี้ อ่า ผมบอกหมดแล้วนะ ผ้าแคนวาส ป้าย แล้วก็ส้นนะครับ แล้วก็พื้นเนาะ อย่างเงี้ย คือลูกค้าส่งรูปมาให้ดูว่าแท้หรือปลอมอย่างเงี้ย คือบางทีผมก็ โทษทีนะพี่ โทษทีนะ อันนี้เป็นเป็นไลน์มันไม่ใช่ Facebook นะ อย่างเงี้ย ส่งรูปมาอย่างเงี้ย คือส่วนมากลูกค้าเอามาให้ผมดูเยอะนะครับ แต่ผมก็ ผมก็จะถามก็เลยว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ก็ อย่างเงี้ยนะครับ Made in Japan เนี่ยนะครับ คือ อันนี้คือนอกเรื่องแล้วนะครับ คือเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ของแท้ของปลอมเนี่ยคือมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติผมว่านะคือมันมีทุกอย่างอ่ะสบู่ยาสีฟัน อะไหล่รถยนต์ รองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าถุงเท้าคือมันมีหมดอะลูกค้ามันมันมีมาตั้งแต่สมัยผมยังไม่เกิดอะผมอายุเท่าไหร่สี่สิบหกแล้ว มันก็มีมานะครับสมัยก่อนผมซื้อที่ไหนผมซื้อตลาดปีนัง สมัยก่อนเลยต้องไปปีนังไม่มีสวนจตุจักรนะครับต้องไปตลาดปีนังก่อนเลยนะครับ อ่ะพอโตขึ้นมาก็ ก็เริ่มมีสวนจตุจักรอะไรประมาณนี้นะครับ คือของปลอมเนี่ยมัน มันพัฒนาตัวเองนะครับ คือ อย่างสมัยก่อนเนี่ย จุดนั้นจุดนี้มันเหมือนพระต้องมีจุดนั้นต้องมีจุดนี้ของแท้ต้องมีแบบนี้คือเดี๋ยวนี้ปลอมมันมีหมดแล้วลูกค้าปลอมมันมีเหมือนหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ประเทศเนี่ยคือจะเอาประเทศอะไรแม่งก็ ป้ายป้ายบอกประเทศเนี่ยเป็นอะไรที่เล็กที่สุดอะ แม่งก็ปริ้นเข้ามาแล้วก็แปะเข้าไปใหม่พี่จะเอาประเทศอะไรอะแม่งก็หาให้ได้หมดอะนะครับ คือของปลอมมันปลอมเหมือนหมดแล้วอย่างพวกพวกเนี้ยฟอนต์เฟิร์นพวกเนี้ยมันก็ปลอมนะครับขายอยู่ Made in Japan เนี่ยผมขายเห็นขายอยู่พันสองเก้าร้อยก็มี หกร้อยห้าสิบก็ยังมีเลยนะครับ ดูตรงไหนนะครับคือ คืออย่างที่ผมบอกนะครับคือดูหนึ่งเลยครับราคานะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับว่าที่ที่มันจะมันจะมันจะถูกแล้วแบบอ๋อผมขายของแท้ครับผมลดราคามาพอดีผมได้ราคาถูกมา เอาให้พี่เอาให้พี่ลดเอาให้พี่เลยอะไรอย่างเงี้ย มันมันจะพูดอะไรมันก็พูดได้หมดนะครับ ผมให้ดูก่อนเลยนะครับ Made in Japan พี่อยากได้ประเทศอะไรพี่ไม่ต้องหาผมเลยพี่ไป Google เลยครับแล้วพี่ก็พิมพ์เข้าไปนะครับอย่างผมอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยผมอยากได้รองเท้าญี่ปุ่นใช่ไหมอ่ะผมพิมพ์นี่คือเว็บไซต์ญี่ปุ่นนะครับ converse dot japan นะครับนี่คือเว็บไซต์ของญี่ปุ่นนะครับ อ่ะเนี่ยผมให้ดูเนี่ย Made in Japan นะครับราคานะครับหนึ่งสี่สาม เห็นไหมครับ ผมกดให้ดูเลย หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย เยนนะครับค่าเงินอยู่ที่ค่าขนส่งนะครับเอ้ยอยู่อยู่ที่ช้อปปิ้งนะครับชิปปิ้งนะครับคือผมไม่ได้ ไป ไปซื้อเองที่เว็บไซต์ผมให้ตัวแทนไปซื้อเพราะฉะนั้นตัวแทนจะเป็นคนกำหนดค่าเงิน นะครับ อ่ะ อ่า อันนี้คือเมื่อกี้นะคูณ จุดสี่ นี่คือราคามาถึงหน้าร้านผม ยังไม่มีกำไรนะครับ เนี่ยผมกดให้ลูกค้าดูอย่างเงี้ยอะ ลูกค้ากดได้เองได้เลย เนี่ย นี่ก็ Google ผมก็พิมพ์เนี่ย Converse Japan นะครับ เนี่ย อ่า ผม อ่า ผมคลิกให้ดู นี่ นี่คือเว็บไซต์ญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหม converse dot japan นะครับ ราคา หนึ่งสี่สามศูนย์ศูนย์ นะครับ คูณจุดสี่นะครับ ค่าขนส่งรู้ไหมเท่าไหร่ กิโลละแปดร้อย ค่าขนส่งลูกค้าเข้าไป Google แล้วก็พิมพ์ค่าขนส่งญี่ปุ่นมาไทยนะครับ บวกแปดร้อย นี่คือมาถึงหน้าร้านผมแล้ว หกพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ผมอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เพราะผมซื้อบ่อย อาจจะได้ลดจากที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นคือเป็นกำไรส่วนหนึ่ง ผมขายอยู่ หกพันเก้าร้อย ผมต้องส่งให้ลูกค้า เพราะผม ฟรีส่งทุกคน ผมบวกค่าส่ง หนึ่งร้อย หกพันหกร้อย นะครับ แต่ลูกค้าจ่ายเงินแค่ หกพันเก้าร้อย นะ แต่ผมเสีย หกพันหกร้อย นะครับ อ่ะ ของแท้ของปลอมมาดูตรงเนี้ย มาดูที่ราคาเนี่ย ลูกค้าคือมัน อย่างเงี้ย อ่ะ เมื่อกี้ผม ผมก็ไม่ เมื่อลูกค้าก็ได้ยินเสียงมันดังเนี่ย อย่างเงี้ย โทษทีนะ อันนี้มันเป็นไลน์ ผมไม่ได้ ล่วงเกินหรือว่ามันไม่ใช่ Facebook ถ้าเป็น Facebook มันจะเป็นชื่อใช่ไหม มันจะพิมพ์ชื่อได้แต่ไลน์มันทำไม่ มันไม่สามารถพิมพ์ชื่อแล้วค้นหาว่าลูกค้าคนนี้เป็นใครนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ลูกค้าคือราคาเป็นหลักนะครับ มันไม่มีหรอกครับ พันกว่าบาทนะครับ อ่า แตกต่างกันตรงไหนผมพูดในคลิปนี้เลยแล้วกัน ทุกอย่างเหมือนกันลูกค้าดูไม่ออกนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าอะไร รู้ไหมครับ เพราะว่า มันเอารูปแท้มาลงขาย ลูกค้าซื้อไปได้ของปลอม ใช่ไหมครับ ลูกค้าต้องเห็นของก่อน ซื้อมาแล้วถึงจะเห็นของว่ามันเป็นอย่างนี้ เฮ้ย มันไม่ใช่ว่ะ ใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับ ผมพูดตรงๆ ซื้อก่อน ไอ้พวกปลายทางเนี่ยตัวดีนะครับ ผมพูดเลยนะครับ ผมพูดในคลิปนี้เลยแล้วกัน ปลายทางเนี่ย มันเป็นแรงจูงใจ เฮ้ย กูไม่ต้องเสียเงินก่อนเว้ย กูไม่โดนโกงแน่นอน ตัวดีเลยครับ เพราะอะไรครับ ของมาถึง พี่ต้องจ่ายเงินก่อนเปิดกล่องไหมครับ ถูกต้องครับ ต้องจ่ายเงินก่อน ถึงจะมาแกะกล่อง นะครับ แกะกล่องออกมาแล้วไม่ใช่ เฮ้ย มันไม่ใช่ว่ะ ทักไปหา จบครับ มันตอบว่าไงรู้ไหม พี่ซื้อกับใครอ่ะ อ้าว ก็ซื้อกับคุณน่ะ ไหนหลักฐานในการซื้อขายอ่ะ พี่โอนเงินให้ใครอ่ะ มีใบสลิปไหม ไม่มีใบสลิปในการซื้อขายกับร้านค้า เงินอยู่ที่ใคร เงินให้ขนส่ง ขนส่งไม่รู้เรื่อง ถูกต้องไหมครับ ผมพูดตรงๆ อันเนี้ย ถูกต้องไหมครับ นะครับ จำไว้เลย อันเนี้ย คือผมไปคุยกับตำรวจมาเยอะ แล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าเก็บเงินปลายทางมันทำอะไรไม่ได้ จับเขาก็ไม่ได้ เพราะไม่มีหลักฐานในการซื้อขายนะครับ แล้วชื่อ อ่า ชื่อผู้ส่งไม่มี จบนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้เป็นทิปเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าได้ดู ให้ ให้ ให้เข้าใจนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ลูกค้า ใครสนใจแบบแปลกๆ ก็ลองทักมาได้นะครับ ผมรับทุกวัน <laughs> มันจะมานะครับ เดือนหนึ่งเนี่ย มันจะมาประมาณสามรอบ สิบ หมายความว่า คือสมมุติว่า อ่ะ รอบเนี้ย วันนี้มาละ วันที่ยี่สิบแปด ก็ประมาณอีกอาทิตย์ครึ่งก็จะมาอีกรอบหนึ่ง อีกอาทิตย์ครึ่งก็จะมาอีกรอบหนึ่ง ประมาณสิบวันมารอบหนึ่ง สิบวันมารอบหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย มันจะตัด ถ้าเรือจะตัด ตัด ตัดมาทีละรอบทีละรอบนะครับ เดือนหนึ่งก็มาประมาณสามรอบหรือสี่รอบนะครับ ก็ไม่นานลูกค้าไม่นาน ยี่สิบห้าถึงสามสิบวันนะครับ จ่ายเงินครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งค่อยมาจ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยนะครับผม ผมว่าสวยเลยนะครับ Made in Japan ใช้ได้ สีอื่นก็สวยนะครับ มีหลายสีนะ ก็ยังไงผมฝากด้วยนะครับ ดูในไลน์นะ ในอัลบั้มน่ะ มันมีเยอะนะครับ ใน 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 ไลน์ แอท เค แอล เอ็น นะครับ แอท เค แอล เอ็น นะ หรือไม่ก็โทรมาหาผมได้ มาคุยกันได้นะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือผมเป็นคนตรงๆ ผมบอกว่าโอเค คือโอเค ถ้าไม่โอเค ก็คือบอกไม่โอเค อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างอันเนี้ย คือ คือผมพูดตรงๆนะ คือ หกพันเก้าร้อย เนี่ย แม่งต้องมีเงินเหลือ <laughs> ผมพูด ผม อ่ะ ลูกค้าว่ามาละ หกพันเก้าร้อย รองเท้าบ้าอะไร หกพันเก้าร้อย ผมเป็นพ่อค้านะ รองเท้าผมมีเป็นพันคู่นะ ผมซื้อสมมุตินะ ผมซื้อเนี่ย ผมไม่กล้าใส่เดินอะ จะใส่ไปวัด จะไปกล้าถอดไหม จะไป จะใส่ไปไหนกลัวเปื้อน คือแม่งแพงไง ลูกค้านึกออกปะ เออ แม่งแพง เต็มที่นะ ลงจากรถ ใส่เข้าห้าง ขึ้นรถถอด <laughs> เหมือนใส่กับเหมือนมันเหมือนใส่ไปโชว์ในห้างมากกว่า ข้างนอกผมผมคงไม่กล้าใส่แม่งก็เปื้อนฝุ่นอะไรพวกเนี้ยนะครับ คือเงินต้องเหลือจริงอ่ะ ถึงต้องซื้อ หกพันเก้าร้อย ได้นะครับ อย่างพวกยี่ห้ออื่นอย่างเงี้ย เจ็ดพัน แปดพัน อย่างเงี้ยโอ้โหผมว่ามันแพงนะครับ แต่มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราเก็บเงินมาเท่านั้นเองนะครับ เป็นความสุขของแต่ละคนนะอ่ะก็ประมาณนี้ลูกค้า พูดเยอะไปนิดนึงนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สนใจยังไงก็ทักมาได้เลย ร้านเปิดทุกวันมาคุยกันได้นะครับ ร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ